สวัสดีนะคะ คลิปนี้ทักทายเพื่อนๆด้วยผ้าสมปักปูไหมทอง ลายสร้างสรรค์ ขนาดหนึ่งคูณสี่เมตร ทอห้าตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผืนนี้ลายดอกชบานะคะ บริเวณท้องผ้าลายดอกชบา เป็นลายสร้างสรรค์ที่ครูบันเทิงว่องไวเนี่ยแกะลายขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนตรงบริเวณหน้านางจะเป็นหน้านางสองชั้นนะคะ หน้านางเป็นเชิงเทียนกับบายสีพุ่ม ตรงนี้เป็นเชิงเทียน ตรงนี้เป็นบายสีพุ่มนะคะ ตรงโคนบายสีจะเป็นนกหัสดีลิง เป็นนกในเทพตำนานนะคะ นกตัวใหญ่ที่สามารถคาบช้างได้นะคะ สีสันขรึม เขียวขรึม สวยคลาสสิกนะคะ ฉีกแนวผ้าสุรินทร์ออกไป ผืนนี้เส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไหมน้อยพันไหมทองนะคะ สวยมาก สีสวยนะคะ สีขรึมสวย บริเวณสังเวียนผ้าก็จะมีช่อแทงท้อง ช่อแทงท้องเป็นเชิงเทียนนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้จะเป็นดอกชบากับเม็ดมะยม ตรงนี้จะเป็นลายบายสีนะคะ สีขรึมสวยนะคะ ฉีกแนวผ้าสุรินทร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดถูกใจทักทายมานะคะ ผืนนี้ขนาดหนึ่งคูณสี่เมตร ทอห้าตะกอลายลูกแก้ว อาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อยนะคะ การเก็บริมเย็บริมของเราก็จะใช้เส้นไหมเย็บริมแบบโบราณแบบนี้นะคะ ห้าตะกอลูกแก้วก็เป็นห้าตะกอลูกแก้วแบบโบราณ ผืนนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ